จริง
ไอติมเหรอลูก หืม
จริงจ้า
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 อ๋อผ้าไหมยังไม่นอนใช่ไหมลูก ตอนนี้จะ4 ทุ่มแล้วนะลูกนะ
ไม่นอน
นอนไหมคะ
ไม่นอน
พูดค่ะสิลูก ไม่นอนค่ะ
ไม่นอนจ้า
เหรอต้องนอนนะลูก มันดึกแล้วนะ
หนอ
พ่อให้หนูเล่นอีก5 นาทีนะคะ โอเคไหม อีก5 นาทีนะคะลูกนะ พรุ่งนี้เราต้องไปหาหมอนะลูกนะ ไปฉีดวัคซีนนะคะ เห็นไหมล่ะลูก พ่อจะไม่ให้หนูดูนะ พ่อจะต้องแบ่งเวลาให้หนูดู ดูตลอดเวลาไม่ได้นะลูกนะ เดี๋ยวสมาธิจะสั้นนะคะลูก
จีนอน จีนอน
ใช่ ดูเสร็จก็ค่อยนอนไง พ่อจะให้ดูวันละไม่เกิน30 นาทีนะลูกนะ
จีนอน
โอเคไหม
จีนอน
นะ ดูเสร็จนอนนะลูกนะ พ่อจะปิดไฟแล้วนะ
จีน
อะไรลูกไอติมอะไรลูก หนูไม่ชอบไม่ใช่เหรอ พ่อหมายไม่ชอบไอติมไม่ใช่เหรอลูก ชอบไหม โอเคลูก เดี๋ยวหลับนะ